สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โทรด่าให้เลิกว่ากระติก ดาราดัง โทรต่อว่าหนิง เลิกด่ากระติก รู้สึกแย่ นั่งร้องไห้ ลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน อีกหนึ่งนักแสดงคนดังที่เคลื่อนไหวและติดตามข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเรื่อยมา พร้อมทั้งมีแอคชั่นกับการได้ฟังและชมบทสัมภาษณ์ต่างๆของแก๊งเรือสปีดโบ๊ทได้อยู่กับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งนั่นทำให้หนิงปณิตา พร้อมทั้งสามี จิน ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด ล่าสุดหนิงปณิตาเปิดใจว่ามีเพื่อนดาราคนหนึ่งโทรศัพท์มาต่อว่าบอกให้เลิกต่อว่ากระติกได้แล้วให้เห็นใจกระติกเขาบ้าง ตอนนี้กลายเป็นว่ากระติกไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียน ซึ่งเธอไม่ยอมเปิดเผยว่าดาราชื่อดังคนนี้เป็นใคร โดยให้เหตุผลว่าพูดชื่อไม่ได้จริงๆ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เครียด แต่พอได้ดูไลฟ์ทั้งสองไลฟ์เธอบอกว่าไม่รู้สิ มันเป็นความรู้สึกที่เอ๊ะขึ้นมาอีก แล้วเราก็อ่านคอมเมนต์ ซึ่งทุกคนก็เอ๊ะเหมือนเรา มันเป็นความรู้สึกเอ๊ะที่รู้สึกว่าอยากจะถาม จากนั้นเธอก็เล่าว่ามีเพื่อนดารานักแสดงคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนิทมาบอกเธอ โดยเพื่อนดาราคนนี้ระบุว่ารู้ว่าหนิงรักน้อง แต่รู้ไหมว่ากระติกโทรมาร้องไห้กับฉัน ร้องไห้จริงๆนะเธอ ซึ่งหนิงเชื่อเพื่อนหนิงคนนี้นะ ว่าเพื่อนไม่โกหก ร้องไห้จริงๆ นี่ลูกกระติกก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะไม่รู้ว่าไปโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไง นอกจากนี้หนิงยังได้เผยความรู้สึกตอนที่เห็นกระติกขอขมาแม่แตงโมอีกว่าก็โมโหนะ แล้วแชทในกลุ่มไลน์เพื่อนๆหลายๆกลุ่มก็มีดาราคนหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อโทรมาหาหนิงว่าป้าเขาเรียกหนิงว่าป้าบอกว่าอย่าไปโกรธติกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็แย่เหมือนกันหนูเพิ่งได้คุยกับเขานั่งร้องไห้กับหนู หลายๆเรื่องไม่ว่าจะมีเรื่องกรมธรรม์อะไรออกมาก็ทำให้รู้สึกแย่มากเพราะว่าลูกต้องมาโดนด้วยไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียนเพราะไม่รู้จะมองหน้ายังไงถูกพิพากษาแล้วอย่าไปโกรธเขาเลยให้โอกาสหน่อยหนิงก็ตอบกลับไปว่าใช่เข้าใจแต่ต้องแยกแยะระหว่างความถูกต้องกับสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจและเห็นใจด้วยตอนนี้หลายๆคนไปลงที่ลูกเขาซึ่งในฐานะคนเป็นแม่เหมือนกันก็ไม่โอเคแต่มารยาททางสังคมควรจะมีกับผู้ใหญ่เมื่อไม่นานมานี้หนุ่มกรรชัยได้เล่าในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าตนเองได้โทรไปหากระติกซึ่งในระหว่างที่พูดคุยกันนั้นได้ยินเสียงของลูกสาวกระติกพูดเข้ามาซึ่งหนุ่มระบุว่าระหว่างที่ผมคุยกับเธอขอโทษนะผมได้ยินเสียงเด็กลูกสาวของเธอ ห้าถึงหก ขวบอยู่ข้างๆแล้วบอกว่าแม่ไม่ต้องร้องแล้วผมฟังแล้วผมแบบ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ